กยิราเจ กยิราเทนัง ทันหะเมนัง ปรักกเม ถ้าจะทำอะไร ก็ควรทำให้จริง ควรมุ่งมั่นเรื่องนั้นสม่ำเสมอ สังยุตตนิกาย สคาถวรรค จับให้มั่น คั้นหมาย ให้วายวอด ช่วยให้รอด รักให้ชิด พิสมัย ตัดให้ขาด ปรารถนาหาสิ่งใด เพียรจงได้ ดังประสงค์ ที่ตรงดี ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัด พัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ ก็เป็นวันเสาร์แรก ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นสี่ค่ำเดือนสาม เดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้นี่มีวันสำคัญอยู่ หลักๆก็สามวัน ในทางพระพุทธศาสนาวันสำคัญที่สุดก็คือวันมาฆบูชา ก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนก็เป็นวันตรุษจีน ญาติโยมสาธุชน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ก็ มีการ สวัสดีปีใหม่กัน ซินเจียยู่ฮีชินนี้ซินนี้โหดใช้ ก็มีการแจกอั่งเปา การ ปีนี้ไม่มีการเฉลิมฉลองอะไรที่ เรียกว่าไม่มีงานใหญ่เนื่องจาก การแพร่ระบาดของโรคโควิด แต่ก็มีการรักษาประเพณีโดยเฉพาะเรื่องของความกตัญญูกตเวที และความขยัน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนี่มาเป็นอันดับหนึ่ง อาตมาภาพเองก็ มีมีเสี้ยวของความเป็นจีนอยู่หน่อยหนึ่ง แต่บุคลิกหน้าตา และก็ ความขยันน่าจะไม่เหมือนคนจีน <laughs> นะก็คือย่านั้นมีเชื้อสายชาวจีนเหมือนกัน ยังเป็นแซ่อยู่นะ แต่ว่าก็ ไม่ว่าจีนหรือไทย ถ้านับถือพุทธศาสนาแล้ว มนุษย์เราก็จะมีจิตใจที่เน้นเรื่องของบุญเรื่องของกุศล ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไร เพศใดอายุเท่าไหร่ คนเราก็สนใจเรื่องของ การสร้างบุญบารมีกันมาก โดยเฉพาะ ในทางพระพุทธศาสนานี่ เน้นเรื่องของการ สร้างทานบารมี อย่างคนจีนนี่เขาก็จะเน้นเรื่องของ บุญบารมีมีพระโพธิสัตว์มากมาย เทพเจ้า หลายพระองค์หลายหลายท่านไม่ใช่พระองค์นะเป็นเป็นเป็นท่าน เป็นเทพเป็นองค์ <laughs> ก็ มีมากมายจนนับไม่ถูกนะเพราะว่าประชากรของชาวจีนเยอะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของชาติจีนนั้น มีมายาวนาน นะ วัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆคนไทยเราก็ สืบทอดมาจากชาวจีนนี่โดยมาก เอาละวันนี้เรื่องของธรรมะ ก็จะกล่าวต่อจากเมื่อเดือนที่แล้วนะเสาร์นี้เป็นเสาร์แรกก็พูดต่อเนื่องไปเลย นะ วันอาทิตย์ของเดือนที่แล้วนั้นพูดไปถึงตอน การ ให้ทาน การสร้างทานบารมี นะ การสร้างทานบารมี เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้นำ อดีต อดีตมาเล่าให้ฟังว่า มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อเวลามะ เวลามะพราหมณ์นั้นให้มหาทาน สมัยก่อนก็เรียกเป็นรูปิยะ ก็คือเงินนั่นแหละ แล้วก็ จำนวนประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ถาด ถาดรูปิรูปิยะเต็มด้วยทองทองก็ แปดหมื่นสี่พัน ถาด ถาดสำริด แปดหมื่นสี่พัน เชือกก็เอ้ยขอไปช้าง ช้างบ้านเราก็เรียกเป็นตัว ภาษากลางหรือภาษาที่เขาใช้ก็คือเชือก ช้างก็ แปดหมื่นสี่พัน เชือก รถ แปดหมื่นสี่พัน คัน แล้วก็อะไรอีก มี หนังราชสีห์หรือสิงโต เสือโคร่งหนังเสือโคร่ง หนังเสือเหลือง ผ้ากำพล เครื่องประดับต่างๆที่ทำด้วยทอง ธงทอง แล้วก็แม่โคนม แปดหมื่นสี่พัน ตัว แล้ว หญิงสาวก็ แปดหมื่นสี่พัน คนที่ประดับประดาสวยงาม บัลลังก์ที่นั่งก็ แปดหมื่นสี่พัน ที่ ผ้าเนื้อดีสมัยนั้นก็เรียกว่าผ้าโกเชา ผ้าขนแกะ ปัจจุบันนี้ก็ยังแพงนะเสื้อขนแกะ นี่ในในช่วงนี้ฤดูนี้เดือนนี้นี่ ทางเหนือของประเทศไทยก็ยังมีความหนาวเย็นอยู่ แต่ว่าลงมาปักใต้บ้านเราตอนนี้ ก็ตำตายร้อนแล้ว <laughs> เออ เล็กเดียวได้ยินคน ตกมาปลาดนึงปลาดเดียวหรือหายไปเลย <laughs> เออนี่ ทีนี้เมืองหนาวนี่ขนแกะผ้าขนแกะเสื้อขนแกะนี่ราคาแพงมาก นะ ตัวหนึ่งก็หลักหมื่นนะหลักแสนก็มี นะ ยี่ห้อดีๆยี่ห้อดังๆเครื่องลาดทำด้วยหนังชะมด แล้วก็ หมอนสีแดง ผ้าเนื้อดีผ้าแพรผ้าไหมผ้าฝ้าย ของเคี้ยวของบริโภค แปดหมื่นสี่พัน อย่าง นี่ พระพุทธเจ้าก็ยกตัวอย่าง ในครั้งโบราณนี่เขาชอบเลข แปดหมื่นสี่พัน นะ นะ คือคนรวยจะทำอะไรก็ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พัน อย่างคนไทยยุคปัจจุบันนี่เราจะ ชอบ เลขเก้าหรือว่าเป็นเลขมงคล ทำบุญก็ เก้าวัด <laughs> บูชาถวายสังฆทานเก้าชุดพระเก้าองค์อะไรอย่างเงี้ยแต่คนอินเดียสมัยโบราณก็ นิยมแปดสี่ อันนี้ไม่ไม่ใช่บอกเบอร์นะท่านผู้ฟัง <laughs> เมื่อเรียกวันก่อนนี่บิณฑบาต บานใส่บานน่องฝาผ้า ก็ใส่บาตรเสร็จก็ให้พร อาตมานี้ให้โดยย่อ ก็จัตตารโรธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวันนะสุขพละ ความจริงคิดว่าน่าจะ เป็นพรที่ดีที่ประเสริฐแล้ว แต่ว่าพอเดิน ได้ไม่กี่ก้าวโยมก็เรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านหยุดก่อนหยุดก่อน อ่า ไหวก็ตะกี้นี่อาตมาถามว่าขออะไรโยม พรก็ให้ไปแล้วก็ได้แล้วอ่ะ บอก บอก บอกเลขมั้งนะ <laughs> อาตมาบอกโอ้ อย่าบอกเลยบอกก็ไม่ถูก บอกเออบอกมาก่อนโยมบอกว่าบอกมาก่อนนะโตกไม่โตกก็ค่อยว่ากันโยมไปเจอนี่ เพื่อโทกขึ้นมา อ่า อาตมาก็บอกว่าเอองั้นโยมดู ที่ป้ายทะเบียนรถรถ วันนั้นมีรถโยมไปรับปกติก็มีทุกวันนะโยมไปรับด้วยรถ รถรถพ่วงข้าง รถซาเล้งรถพ่วงข้าง อ้าวเขาดูเอาเองนะ หนึ่งหกเก้า โยมก็จำโอ้หนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าตะโกนลั่นบ้าน ก็ไปซื้อกัน ปรากฏ หวยหรือเบอร์ออกมางวดที่ผ่านมาอะไรสามศูนย์แปดใช่ไหม สองตัวก็สามศูนย์ นะอาตมาคิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบิณฑบาตนี่น่าจะได้บาตร ก็ไม่ใช่เก้าแล้วนะ <laughs> พอผ่านหน้าบ้านโยม ที่ขอหวยขอเบอร์ เขาก็ยิ้มยิ้มหัวเราะ อ้ายท่านเออแปรคลั่นเลยเอออาตมาเอ้าบอกแล้วอย่าไปเล่น เออ อาตมาไม่มีโชคลาภในการบอกเบอร์ <laughs> ไม่แมน <laughs> นี่ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เรื่องของบุญกุศลนี่มีคุณค่า มีอานิสงส์มากกว่า เงินทองหรือว่าโชคลาภที่โยมปรารถนานะคืออายุเนี่ย วรรณะ สุขะพละอันนี้แหละดีที่สุดแล้วโยมนะ เราแสวงหาเงินแสวงหาทองแสวงหาข้าวของ เราก็ต้องการมีอายุยืนถูกไหม อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเรา มีเงินมากมี ของใช้บริบูรณ์แต่อายุสั้นนี่โยมจะเลือกอะไร <laughs> คิดดูดิ บางทีคนเราก็ลืมคิดถึงจุดนี้ไปนะ ว่าจริงๆแล้วเราต้องการหา ทรัพย์สินเงินทองข้าวของบริวารก็เพื่อสี่อย่างนี่แหละดีที่สุดแล้ว อายุหนึ่งอายุสองวรรณะ วรรณะก็คือ ความ มีผิวพรรณดีมี ชนชั้นในสังคมคือมีเกียรตินั่นแหละมันมันได้หลายความหมายเป็นปัญญาก็ได้คำว่าวรรณะนี่มันมีมีหลายความหมายอยู่ อายุวรรณะสุขอันนี้ตรงตัว สุขก็คือความสบายใจ สบายกายด้วยก็ได้สุขกายสุขใจ อายุวรรณะสุขสุขะแล้วก็พละ พละก็คือกำลัง อืม คนเราต้องมีกำลังนะถ้าเรามีทรัพย์สินเงินทอง มีของกินอะไรสะดวกทุกอย่างแต่ไม่มีกำลังมันก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนคนป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงนอนนอนอยู่กับที่ มีทรัพย์มรดกมากก็ใช้การไม่ได้ นี่จะเห็นได้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นั้นดีที่สุดแล้วอายุวรรณะสุขะพละ ก็ไม่ต้องไปปรารถนา ลาภอย่างอื่นให้มากนักถ้ามันมีก็ดี แต่ถ้ามันไม่ได้มาก็ไม่ต้องไปขวนขวายมันมาก นะ แค่เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเดี๋ยว อานิสงส์มันก็จะเกิดขึ้นมาภายหลังเองโดยเราไม่ต้องร้องขอ หรือไม่ต้อง ติดสินบาทค่าสินบน ไปขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โน่นที่นี่ นะก็คือทำเอาเองเลยนะ <laughs> ทำเองได้เองทำดีได้ดี เนี่ย แล้วต่อมาพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับท่านคฤหบดีว่า ท่านเพิ่งมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้น ผู้อื่น ไม่ใช่เวลามพราหมณ์ ผู้ที่ให้ทานนั้นเป็นมหาทานนั้น คหบดีแต่ท่านไม่ควรคิดเห็นอย่างนี้ คือพระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านคงจะคิดว่าเป็นคนอื่นนะนะเวลามพราหมณ์นั้นแต่จริงๆแล้ว เราเองนะเป็นเวลามพราหมณ์ก็คือพระพุทธเจ้า ได้ให้มหาทาน แต่ว่าทานที่ให้นั้นน่ะ ไม่มีพระทักขิไณยบุคคล ก็คือไม่มีพระอริยะเลย ทานที่ให้ไปก็เลยไม่มีอานิสงส์มาก ไม่ชำระทักขิณานั้นให้หมดจด กหบดี ทานที่บุคคลถวายให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิหมายถึงพระโสดาบัน ผู้เดียวบริโภคนี้มีผลมากกว่าทานที่ เวลามพราหมณ์ให้แล้วทั้งหมด ญาติโยม พอจะฟังทันไหมเมื่อเมื่อสักครู่ที่บอกมาตอนต้น ว่าเวลามพราหมณ์นั้นได้ให้อะไรบ้างก็หลายอย่างนะ ทั้งเงินทองทั้งรถทั้ง หนังราชสีห์หนังเสือเครื่องประดับ โคนม อะไรต่างๆมากมายผ้าเนื้อดี ผ้าแพรผ้าฝ้ายข้าวน้ำเครื่องเคี้ยวเครื่องบริโภคของเคี้ยวของบริโภค ที่นอนเครื่องลูบไล้ นี่แต่ว่า ให้มากขนาดนั้นนะตั้ง แปดหมื่นสี่พัน ว่า ว่าว่าว่าอย่างนั้นนะ แปดหมื่นสี่พัน แต่ยังไม่สู้ให้ ให้ทานที่เป็น กับบุคคลที่เป็นพระโสดาบัน บริโภคเพียงครั้งเดียว อ่า แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปเป็นลำดับ ในลักษณะที่เหมือนกันว่า ให้พระสกทาคามี ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่ให้กับ พระโสดาบัน ให้พระอนาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่ให้กับพระสกทาคามีบริโภค ร้อยท่าน ร้อยท่านบริโภค แล้วทานที่ถวายให้กับพระอรหันต์ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามีร้อยท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภค มีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์หนึ่งร้อยรูปบริโภค พระปัจเจกพุทธเจ้านี่สำคัญกว่า แล้วทานที่บุคคลถวายให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวาย ให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งร้อยรูปบริโภค เนี่ยญาติโยม ปัจจุบันนี้ไม่รู้เราจะไปหาพระอริยบุคคลที่ไหน หายากนะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ยังไม่เสด็จอุบัติมา แล้วทำยังไง เรายังมีโอกาสได้อานิสงส์มากกว่า ทำอย่างไร ทานที่บุคคลถวายให้พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวาย ให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค การที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ ผู้มาจากจตุรทิศหรือทิศทั้งสี่ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวาย ให้ภิกษุสงฆ์ คือถวายสังฆทานโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส คือถึงพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ อันนี้มีผลมากกว่าสร้างวิหารถวายสงฆ์นะ มีผลมากกว่าก็คือ เพราะฉะนั้นเวลา พระให้ศีล พระก็จะกล่าว พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ที่ญาติโยมว่าตามทีละข้อทีละข้อ แล้วพระก็สรุปว่า ติสรณกัมมนังนิติตัง ญาติโยมก็รับรองว่าอามะปันตี นี่แหละ มีอานิสงส์มากกว่าสร้างวิหารถวาย สร้างวิหารถวายวัดถวายสำนักอะไรต่างๆนะ นี่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะท่านผู้ฟัง แต่พอแรกมานี่เดี๋ยวโยม บอกบุญเดี๋ยวโยมมีไม่ทำบุญด้วยล่ะ <laughs> บุญอื่นก็ต้องทำนะ บุญอื่นก็อานิสงส์ด้วยแต่ว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นอานิสงส์ที่ง่าย และก็ได้มากกว่านะแต่บุญอื่นเราก็ต้องทำ นะ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส สมทานสิกขาบท คืองดเว้นจากปาณาติบาต งดเว้นจากอทินนาทาน งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากมุสาวาท งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มีผลมากกว่า การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ การที่บุคคลเจริญเมตตาจิต โดยที่สุดแม้เวลาสูดดมของหอม มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส สมทานสิกขาบท คืองดเว้นจากปาณาติบาต นั่นหมายความว่า ถ้าญาติโยมเจริญเมตตาจิตนี่ มีผลมากกว่าการรักษาศีล และการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว แป๊บเดียว มีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิต โดยที่สุดแม้เพียงเวลา สูดดมของหอม เนี่ยเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงเกิดดับของสังขาร มีอานิสงส์มากกว่า แล้วพระพุทธเจ้าก็ ก็ตรัสต่อไปอีกว่าทานอะไรล่ะที่จัดว่าเป็นมหาทานเป็นทานยิ่งใหญ่ ญาติโยมทานอะไรล่ะ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากปาณาติบาตแล้ว ย่อมชื่อว่าให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลาย มากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทานแล้ว อเวรทาน อภยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลาย มากไม่มีประมาณ ย่อมเป็นผู้มีส่วน แห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณ คำว่าย่อมเป็นผู้มีส่วนหมายถึงว่าเราเองก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้รับอันตรายหรือว่าเราเองนี่ก็อยู่รอดปลอดภัย ไม่มีใครคิดเบียดเบียนเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานชั้นปฐม เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ในข้อนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงย้ำว่า ถ้าเป็นผู้รู้เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตก็จะไม่คัดค้านการให้ทาน ไม่คัดค้าน เรื่องของคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุข อันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลาย ทานห้าประการนี้เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ ไม่คัดค้าน อ่าย้ำอีกครั้งท่านผู้ฟังอะไรบ้าง มหาทานก็คือการให้อภัย การไม่มีเวรไม่ผูกเวร การไม่เบียดเบียน แล้วก็ การ ทำทานที่กล่าวมาในตอนต้นด้วยนะ ทั้งทั้งเรื่องของการเว้นปาณาติบาตด้วย นะนี่เป็น เป็นมหาทาน ส่วนการที่คนเรานั้นบางคนก็มีรูปงามบางคนก็ขี้เร ภาษาไทยว่าบางคนอยู่สวยบางคนอยู่โบร <laughs> เพราะอะไร เรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับ ตรัสกับ ท่านมัลลิกาว่า มาตุคามบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่เป็นผู้มากไปด้วยความคับแค้นใจ แม้ถูกด่าถูกว่าก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธไม่แสดงความขัดเคือง ให้ปรากฏ แต่ว่าเป็นผู้ให้ทาน คือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ ประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ แล้วยังเป็นผู้มีใจไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจเจ็บ ในลาภสักการะของคนอื่น แต่ว่ามีความเคารพมีความอ่อนน้อม นับถือกราบไหว้ บูชาบุคคลอื่นผู้ทำความดี ถ้ามาตุคามมาตุคามก็คือผู้หญิง ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นอย่างนี้ กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และสูงศักดิ์ ในข้อนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ญาติโยมท่านฟังจะเห็นเวลาเขาประกวด นางงาม ส่วนมากนางงามนี่จะรักเด็ก <laughs> แสดงถึงความเป็นคนจิตใจดี จะรักจริงหรือว่าเป็นการแสดงตามธรรมเนียมก็ตามแต่ว่า ถ้าคนไหนมีจิตใจเมตตาคนนั้นก็ งามไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าหน้าตาอาจจะไม่สวยแต่ว่าจิตใจดี ก็เท่ากับว่างามจากภายใน รักเด็ก หรือบางคนเดี๋ยวนี้นี่ เราเห็นทำโลกของโซเชียล บางคนก็โพสต์เฟซโพสต์ไลน์ว่าไปทำบุญวัดโน้นวัดนี้ บางคนก็แต่งตัวสวยๆชุดไทย ผ้าสบายเฉียง มีดอกไม้ทัดหู <laughs> ตักบาตรทุกเช้า ก็เห็นอยู่ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะทำตามกระแสส่วนหนึ่งแต่คนที่เขาตั้งใจจริงๆก็มีนะแล้วก็มีมากด้วย คนที่มีเขาเรียกว่า สวยสายบุญ เข้าวัดตักบาตรบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญสมาธินี่มีมาก นี่ก็เลยตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าใครอยากมีรูปงามก็ต้อง ต้องทำตามนี้ไม่โกรธ ไม่ริษยา แล้วให้ทาน ให้ บูชาบุคคลที่ควรบูชา นี่นี่คือลักษณะ ส่วนการให้โภชนะแล้วนั้นได้อะไร ก็กล่าวไปแล้วนะญาติโยมท่านผู้ฟัง ที่บอกว่า ได้พรสี่ประการคืออายุวนะสุขภละ แล้วเมื่อ หมดบุญจากโลกนี้ ก็ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ ไม่ใช่ว่าเสวยบุญแค่ชาติเดียว แต่เอาบุญนี้ส่งไปถึงโลกหน้าหรือว่าสวรรค์ด้วย เพราะฉะนั้นจึงต้อง หมั่น ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ให้มาก ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำได้ ตลอด ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ และสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เราต้องมี มีเพื่อนดีนะ มีเพื่อนดีมีสหายดี เพื่อนดีสหายดีของพระพุทธเจ้านั้นจัดว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ ที่อะไรเป็นที่สุดทั้งหมดของพรหมจรรย์เลยทีเดียว เรื่องนี้พระองค์ก็ตรัส กับพระอานนท์ว่า อานนท์ ภิกษุผู้ชื่อว่ามีมิตรดีสหายดี มีเพื่อนดี ย่อมเจริญทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด โดยอาการอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมเจริญธรรมให้มาก ซึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ชนิดที่วิเวกอาศัยแล้ว ชนิดที่วิราคะอาศัยแล้ว ชนิดที่นิโรธอาศัยแล้ว ชนิดที่น้อมไป เพื่อการสลัดคืน อานนท์อย่างนี้แหละ ชื่อว่าภิกษุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดี ย่อมเจริญธรรมให้มาก ซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด อานนท์ ข้อนั้นเธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิด คือว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมด ได้แก่ความเป็นผู้มิตรดีมีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดี นะ ท่านผู้ฟังก็ คงจะเข้าใจแล้วนะคำว่าเพื่อนดีของพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้หมายถึงเพื่อน เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่น หรือว่าเพื่อน ที่เป็นตัวบุคคลแต่เพื่อนของพระพุทธเจ้า ที่บอกว่าเป็นกัลยาณมิตรอย่างแท้จริงก็คือมรรคมีองค์แปด ใครมี หรือว่าเจริญมรรคมีองค์แปดคนนั้นถือว่า มีมิตรดีมีสหายดีแล้วก็เป็นความเจริญ นะ เพราะอะไรเพราะว่า เพื่อนคืออริยมรรคนี้ สามารถที่จะช่วยเราให้พ้นจาก ภัยคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้ แต่เพื่อนที่เป็นตัวตนบุคคลนั้น ไม่สามารถจะช่วยได้ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั้นเป็นของ เป็นของเฉพาะตนเฉพาะบุคคล ใครช่วยใครไม่ได้ แต่ถ้ามีเพื่อนคืออริยมรรคนั้นพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า จะช่วยให้พ้นจากชาติชรา ความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจ ได้ <laughs> นี่คือเพื่อนดีสหายดี นะท่านผู้ฟัง วันนี้ก็ เวลามาถึงช่วงท้ายของรายการอีกแล้ว ก็ ขอ อนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนดีมีสหายดี แล้วก็หมั่นทำความดี ความดีในเบื้องต้นก็คือทาน ในทางพระพุทธศาสนานี่ ทานถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำของการทำความดี เราอาจจะ ทำทานครั้งแรกหรือว่าทำทานใหม่ๆเราอาจจะหวังผล อยากได้โน่นอยากได้นี่แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆเราก็จะทำความดีแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะว่าทานนั้นก็จะแบ่งเป็นระดับ คือชั้นธรรมดา ชั้นอุปะ เหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญ อุปปารมีและก็ปรมัตตะ ปรมัตตะนี่คือขั้น สูงสุด ให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาล่ะวันนี้ก็ขอจบด้วยพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ ประทานเอาไว้ปรากฏในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตว่า ททมาโนปิโยโหติสตังธัมมัง อนุกัมมัง สันโตนัง ทัทา ขออภัยสันโตนังสทาพชันติ สันตาพรัมมจารโย เตตัสสะธัมมังเทเสนติ สัพพทุกขาปนุทนัง ยังโสธัมมัง อาทิยายะ ปรินิพพาตนาสโว แปลว่าทานย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มากคนที่ให้ทานนี้ย่อมเป็นที่รัก บัณฑิตย่อมคบหาผู้ให้ทาน ชื่อเสียงอันดีงามของผู้ให้ทานย่อมขจรไป และก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจาก ฆราวาสธรรม ธรรมที่ดีงามของฆราวาส พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เวลาเดิมเจริญพร กยิราเจกยิราเทนัง ทันหะเมนัง ปรักกเม ถ้าจะทำอะไร ก็ควรทำให้จริง ควรมุ่งมั่นเรื่องนั้นสม่ำเสมอ สังยุตตนิกายสคาถวรรค จับให้มั่นคั้นหมาย ให้วายวอด ช่วยให้รอด รักให้ชิด พิสมัย ตัดให้ขาด ปรารถนา หา